Close fan ไม่ได้อยากให้ชัดเจนไม่เอาแล้วนะ close friend เอ็นเอาไว้ตรงนี้ได้เลย close fan
ดื้อซุกซนค่ะ
หวานโกฮาค่ะ
สวยเซ็กซี่แล้วกันค่ะ
สวยเท่ fierce พวกเราสี่คนนี้คือแบบหลายสไตล์มากคือไม่เหมือนกันเลย
ความจริงสิ่งที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะ
อันนี้คือโปรโมทตัวเองป่ะ
และวันนี้ Kazz Magazine อยู่กับน้องๆวง PRISMA
เย้
จริงๆ แล้วเพลงนี้นะคะ คือทุกคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าแบบ close friend อะไรอย่างงี้ที่เราสร้างคำว่า
Close friend
close fan ขึ้นมาเนี่ย มันก็เหมือนแบบเราอยากจะให้พื้นที่ตรงเนี้ยสำหรับคนหนึ่งคนที่ไม่ใช่แค่เพื่อนสนิทเนาะ
เออ
หรือว่าบางคนเนี่ยเขาเป็นแบบเพื่อนสนิทกันอยู่แล้ว หรือเป็นเพื่อนกันแต่ว่าอยากจะเลื่อนขั้นจาก close friend ขึ้นมาเป็น close fan
close fan อะไรอย่าง
อย่างนี้
คือความจริงแล้วมันเกิดจากพวกเราสี่คนเนี่ยแหละค่ะที่นั่ง
อืม
ประชุมกันเลย
ประชุมประชุมคอประชุมกันประชุมกลุ่มแล้วก็เออเอาอะไรดีวะ คือเราต้องการคำคำหนึ่งอะค่ะที่มันเป็นคำ
โยนไอเดียเพลง
เป็นคำตั้งก่อน
เป็นคำตั้งก่อน
อืม
แล้วทีนี้เหมือนแพรวามั้งที่จะพูดคำว่า close fan ไหม
ใช่แล้วเป็นแบบคน
พูดขึ้นมาเฉยๆเลย
คิดใช่แบบ
เออ
เหมือนตอนนั้นมันพยายามแบบนึกหลายคำขึ้นมามากพยายามจะให้มันเป็นคำที่แบบเอออะไรใหม่ๆใช
อืม ติดหู เออ่ แล้วเหมือนแพรวาก็พูดขึ้นมาแล้วเราก็รู้สึกว่าเอ้ยมันก็ได้นะ
ใช
ก็ได้
่
อืม
อยู่อะไรเงี้ยก็เลยเอาไปปรึกษากับทางโปรดิวเซอร์แล้วเขาก็เลยเหมือนบอกว่าเฮ้ยมันดีนะแล้วเขาก็เหมือน่ตีกรอบให้พวกเรามากขึ้นให้เห็นภาพชัดขึ้นอะไร
ใช่ค่ะ ใช ใช่
ตอนแรกกดดันคือ เออเราอะรู้สึกว่าคาดหวังนะ เพลงแรกก็อยากจะทำให้ทั้งตัววงเราชอบแล้วก็คนฟังชอบ ก็รอลุ้นตอน demo ออกแล้วพอพวกเราฟังปุ๊บใช่อย่างที่พวกเราคิดเลย
ใช่
อืม
ใช่
แล้วเอาจริงๆมันค่อนข้างที่จะยากค่ะเพราะว่าพวกเราสี่คนนี้คือแบบหลายสไตล์มากคือไม่เหมือนกันเลยทีนี้มันก็เลยเหมือนยากตรงที่ว่าเราต้องหาจุดร่วมที่เราสี่คน
จูนกัน
อืม
สามารถที่จะจูนกันได้อะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าสุดท้ายแล้วโปรดิวเซอร์เขาก็สามารถเนรมิตมันออกมาให้ได้
เออเราก็เป็น
อย่างที่พวกเรา
ลงตัว
พวกเรา
ต้องการ
ลงตัว
ใช่
เอิ่ม
นี่โยนเลยนะ
ดื้อซุกซนค่ะ
เออดื้อสุด
หวานโกฮาค่ะ
ๆเออ
สวยเซ็กซี่แล้วกันค่ะ
เออ
อื ม
สวยเท่ fierce
เออ
เออ
ความแปลก
ความแปลก
แปลกยังไง
คือตอนพวกเราอยู่ด้วยกันนะคะ เราเพิ่งรู้ว่าพวกเรามีจุดที่แปลก
มาก
แปลกจริงๆอ่ะ เออ จะดีเหรอคะ
อ่ะ คือวันนี้เล่าเรื่องวันนี้เลยตอนเช้าที่เกิดขึ้นคือนอนด้วยกันใช่ไหมคะแล้วก็แยกกันหนูไปอาบน้ำก่อนไอคนนี้เขาอาบน้ำเสร็จแล้วเขาออกมาแต่งหน้าข้างนอกหนูอยู่ในห้องน้ำ
แต่งหน้ามาแต่งหน้า
ขำเหรอ
สักพักหนูอาบน้ำอยู่ได้ยินเสียงคนพูดข้างนอกหนูก็งงพูดกับใครวะอยู่ในห้องแค่สองคนหลอนแล้วเริ่มหลอนเริ่มอะไรพูดตรงมาเจ๊คุยกับใครอ่ะนี่จ้าคุยกับแมวในโทรศัพท์
เอ๊ะ
คิดถึงมามีไหม
ใช่ชอบคุยกับแมวอย่างเงี้ยคือ
ดู
ดูกล้อง
ดูกล้อง
กล้อง
วงจรปิด
วงจรปิด
อืม
ใช่แล้วก็แบบคิดถึงมามีไหมเดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยวอีกสองวันมามีถ่ายงานเสร็จเดี๋ยวมามี่ไปหาอย่างเงี้ย
ใช ใช่
แล้วแมวคือนั่งอย่างเงี้ย
เออแมวหน้าแบบ
อะไรอะ
แมวอะมาเช้าเหมือนกันเจนแล้วผมผมแล้วก็เออแล้วมันก็รีบตรงแล้วไม่ได้คุยกับจูนะเอออืม
ชีวิตเหมือนถ่าย vlog ตลอดเวลา เพราะว่า
มันแห้งหรือยังเสื้อมันแห้งหรือยัง
ใช่เดี๋ยวต่อไปเดี๋ยวเราจะมาหนีบผมกันนะคะ
เออ เหมือนนี่ เหมือนนี่จะนั่งรถด้วยกัน
ใช
จะแบบจะจะส่วนใหญ่จริงจะชอบแบบไปรับแพรวาบ่อย
่
ตอนสมัยเป็นเด็กฝึกอะไรเงี้ยค่ะ แล้วเวลาขึ้นรถมาเนี่ยแพรวาก็จะเปิดกระจกส่องตัวเองก่อน
อืม
ส่องตัวเองนี่มาอะไรนะ กินข้าวกับกระจกด้วย คือดูตัวเองตอนกินข้าวอะไรเงี้ย แล้วก็พูดคนเดียว เออ น่า ดีจังเลย โอ้
เออใช่
เวอร์เกิน โคตรคูล อย่างเงี้ย เราพูดคนเดียวไม่ได้พูดกับจีนะ พูดคนเดียวที่แบบแปลว่าคนเดียว
ใช่
ในกระจก อยากให้เห็นความสุข
อืม
อืม ทั้งความสุขที่เวลาอยู่เราอยู่ด้วยกัน แล้วก็ความสุขที่เราส่งไปให้เขาเนาะ เออ แล้วก็เห็นถึงความตั้งใจของเราว่า เออ เราแบบพยายามที่จะทำผลงานออกมาให้ดีจริงๆ เพื่อที่จะให้คนฟังเนี่ย
อืม
แบบรับรู้ถึง
ความตั้งใจนี
ความตั้งใจนี้
อืมความตั้งใจ้นี้
เออ อยากให้เขามองว่า เออ พวกเราเป็นวงที่มีคุณภาพ แล้วก็เวลาทำอะไรก็คือตั้งใจทำสุดๆไปเลย
อืม
ค่ะ
จริงๆแบบว่าชื่อวงของเราอ่ะมันมีความหมายเนาะ
เออ
อ่ะเดี๋ยวบอกก่อนว่าชื่อวงของเรามันมีความหมายยังไง คือมันมาจากคำว่าปีซึมกับคำว่า charisma ค่ะ ซึ่งเวลาปีซึมโดนแสงขาวเนี่ยสาดส่องไปอ่ะมันจะทำให้เกิดสเปกตรัมค่ะ แล้วจะเห็นเป็นสีต่างๆ ซึ่งมันก็เหมือนวงของพวกเราค่ะ ที่มันจะมีเอ่อในหนึ่งวงของเราเนี่ยมีหลากหลาย character แล้วพอมารวมกับคำว่า charisma ก็คือจะเป็นพวกเราสี่คนที่มี character แตกต่างกัน แต่ก็มีเสน่ห์ในแบบของแต่ละคนเนาะ
ตัวของเราเอง
ก็เลยจะมองแฟนคลับว่าแฟนคลับของเราเนี่ยก็คือแสงขาวที่ส่องมายังปีซึมและทำให้เห็นตัวตนของพวกเรามากขึ้นค่ะ
แอบเฉลยหรือเปล่าเนี่ยนี่เออ
เออ
นี่มัน spoiler alert
มัน spoil นิดหน่อย
เอา spoil อะไรนะ
เออ
เออ
ของหนูสั้นๆ ขอบคุณที่กล้าแล้วก็พยายามจนถึงที่สุด
เออ
อืม
สั้นแต่คมค่ะ ของจีนก็เหมือนกันเนาะ ก็คือขอบคุณตัวเองที่แบบว่าไม่ได้ลังเลอะไร ก็คือถ้ามีโอกาสก็ลอง ถ้าสุดท้ายแล้วไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไรเงี้ยขอบคุณที่ไม่ได้มองว่ามันจะได้หรือไม่ได้อะ
อืม
เราแค่รู้สึกว่าเราขอบคุณตรงนั้น เพราะว่าถ้าเรา ถ้าเรามัวแต่ไปกลัวอะไรเงี้ย สุดท้ายคือโอกาสเข้าคือ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ใช่ปะ
ใช่
คือเข้ามามันอาจจะ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองเปอร์เซ็นต์ แต่สุดท้ายแล้วมันก็คือยังมีเปอร์เซ็นต์
อืม
อืม สำหรับจูนก็รู้สึกขอบคุณที่ตัวเองไม่ทิ้งความฝันตัวเองตั้งแต่เด็กๆเลยค่ะ ก็อยากจะเป็นแล้วก็สู้มาตลอดจนทุกวันนี้โอเคสำเร็จแล้วนะ ตั้งแต่หนึ่งปีที่แล้วรู้ว่าตัวเองแบบพยายามมากๆร้องเพลงไม่เก่ง ก็พยายามที่จะแบบพัฒนาตัวเองมากขึ้นนะคะ ใช่ขอบคุณเก่งมากจูน
หนูก็คงขอบคุณตัวเองมองย้อนกลับไปรู้สึกเอออึดดี เพราะว่า <laughs> ช่วงนั้นเป็นช่วงแบบใกล้เลือกก็คือช่วงแบบเข้ามหาลัยด้วยเหมือนกันหนูอยู่แบบม หก พอดีแล้วก็กำลังเข้าปีหนึ่งก็ช่วงสอบอะไรอย่างงี้ก็ยุ่งแต่ว่าหมายถึงว่าก็ทำได้ไงเก่ง
อืม
คือตอนแรกอยากย้อนกลับไปว่าทำได้ไงอะไรอย่างงี้
เออ เลิศ
เลิศ
ที่จริงพวกเราคุยกันบ่อยนะว่าอย่างเมื่อคืนเราก็คุยกันเนาะเออเมื่อคืนเราก็คุยกันบอกว่าโหเราเราใช้ชีวิตมาโหดเหมือนกันนะในหนึ่งปีที่เรา train อะ
เออ เออ เออคือมันเป็นหนึ่งปีที่เยอะมาก
ผ่านมาได้ไงอะ
คือเมื่อคืนเป็นเหตุการณ์ที่เรานั่งไล่ดู
ใช่ ได้ดูคลิป
คลิปเก่าๆใน YouTube ที่เราสมัยเราเป็น trainee อะเนาะ
ใช
เราก็
ใช่
่
แบบก็ทำอะไรแบบนั้นลงไปด้วยเหรอ
ใช่
คือมันแบบ
ไหวไหวขนาดนั้นได้ยังไงอ่ะเออ
เออคือหนึ่งแบบแต่ละมื้อแต่ละ day คือแบบทั้งวันอะ
ใช
ใช
ไม่มี่
่
ว่างอะค่ะ
ความจริงสิ่งที่ทุกคนเห็นอาจจะไม่เป็นอย่างที่คิดก็ได้นะ
อ๋ออันนี้คือโปรโมทตัวเองป่ะ
พวกเรายังแบบมีอีกหลายรสชาติมากๆ
<laughs> ใช
บอกเลย่ว่าสี่ character นี่คือแบบดูแล้วอิ่มแน่นอนคือ
มีหลากหลายบทบาท
ใช่
ครบปึ้ง
ถูกใครยังแบบยังไม่ติดตามก็ต้องต้องมา
ต้อง
ต้องเชิญขอเรียน
สักหน่อยแล้ว
ติดตามแล้วตอน
เชิญนะคะ
ใช่
นี้
เออ
ขอเชิญทางนี้เลยแต่ว่า
ขอเชิญทางนี้
สำหรับใครที่อยากติดตามพวกเราอยู่แล้วก็
ขอบคุณ
ก็อย่างนี้เลย
ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะ
อืมเรียกก็ตกมาเซมาเซ
เออเพราะบางคนก็คือแบบตามเรามาตั้งแต่เป็น trainee
ใช
ใช
แล้วก็
่
แล้วก็คอมเมนต์ว่าอ๋อได้เดทแล้วนี่
่
ใช่
เออใช่
ตอนแรกนึกว่าจะแบบว่าไม่ได้เดท
ขอบคุณที่รอคอยอย่างยาวนานนะคะ
จริงค่ะ ขอบคุณค่ะ
<laughs>
ของจิมอ่า because I'm a rapper นะคะ
เอ
ร้องท่อนแรปนะคะแบบโยโย่ให้หน่อยได้ปะ
อ อย่าหนึ่ง
เออได้
เออเออโยกอ่อนหนึ่ง
เออ
สองสามไป
เออ I'm a rapper yeah bang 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 it's better if you
เด้ง เออ
come closer then I won't steal your heart put your hands set give up ส่งใจมาที่ดีที่รักไม่งั้นจะพังพังพัง yeah
Give up พามพามพาม
เออ
จบ
ขอไม่ยาวมากนะแบบสั้นๆก็ได้
ได้สั้นๆได้
เอาแบบประโยคนี้แหละที่ชอบมาก
ใช่
เอ้า
เออ
เราฉันลองทั้งท่อนทำไม
<laughs>
ลองค้นเข้าไป ข้างในใจเธอดู ฉันว่าเธอก็รู้สึกเหมือนกับฉัน
นี่
อ่า
ก็ก็อยากให้ลองคนเข้าไปดูเราก็รู้สึกว่าเธอก็รู้สึกเหมือนเราว่าเราอะชอบ
เออมันได้
มาก
อ่ะลองท่อนฮุกละกัน Close fan come a little closer คำฉันมาได้ไหมเธอเพื่อนอะไรและเป็นเธอก็จริงๆอ่ะเราไม่ได้อยากเป็นแค่เพื่อน
โอ้ย
แต่บางทีอ่ะก็ก็เขาเรียกว่าจูนเป็นคนที่แบบชัดเจนกับความรู้สึก
เออ
ถ้าเกิดเราชอบใครเราก็จะไลค์ทุกโพสทุก story จริงๆกดไลค์ให้เขารู้อย่างเงี้ย
เออ
อืม
พุ่งตรง
พูดตรงแท็กไปด้วย
แท็กไปเลย
เพื่อเธอรูปนี้เพื่อเธอ
ใช่
หนูชอบท่อนนี้ละกันเป็นท่อนที่จริงๆแล้วหนูเป็น main vocal นะคะ แต่ว่าหนูชอบท่อนนี้ เปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟนจบไป รออะไรไม่เข้าใจ I just want you babe cause you make me feel good คือหนูชอบท่อนนี้มันรู้สึกว่า เอ้ยเปลี่ยนจากเพื่อนเป็นแฟนสักทีอะไรอย่างงี้
เออ
ดุดัน
เร็วๆนี้
เลยนี้
เพลงใหม่อะไร
ค่ะบอกเลยเพลงใหม่
เอ
ใหม่
อใช
เรากำลังเตรียมกันอยู่เลยค่ะตอนนี้
่
ใช่
ใช่
เป็นเพลงที่สอง
ใช
เนาะเพลงนี้ก็จะอาจจะเป็นเพลงที่อ่ะฟังง่าย
่
ทุก
ใช
ขึ้น
คนเปิดได้ทุกวัน
่
ใช่ เพราะเพลงนี้อาจจะมีความแบบหนักหน่วงบ้าง
easy listening
อาจจะแบบว่าเฉพาะกิจอะไรเงี้ย
เออ
แต่ว่าเพลงต่อไปก็อาจจะเป็นเพลงที่สบายขึ้น
ติดหู
น่ารักขึ้น มีความสดใสมากขึ้น
ใช่
ใช่ค่ะ
สว่างขึ้น
แต่แน่นอนว่าฟังง่ายแน่นอนค่ะ
อืม
จะพยายามทำให้มัน
ฟังง่ายด้วยเพอด้วย
ใช่พอด้วย เย่
ก็ฝากเพลง Close Fan นะคะ เป็นซิงเกิลเดบิวต์ของเราเนาะ ซิงเกิลแรกของพวกเรา PRISMA ทั้ง สี่ คนเลย สามารถเข้าไปดู เอ็ม วี ตัวเต็มได้ที่ช่อง YouTube Watch Entertain นะคะ แล้วก็ติดตามพวกเราได้ที่ TikTok และ Instagram ค่ะ
อืม
PRISMA underscore official underscore th ค่ะ แล้วก็แอป X นะคะ underscore PRISMA official ค่ะ
จัดเต็มเลยค่ะ เพื่อ Kazz เลยค่ะ
ไม่ อันนี้มันเป็นแบบมีมเขาอะ ไปทุกที่เขาพูดอย่างนี้ทุกครั้ง ห้าหกเจ็ดแปด
Close friend come a little closer เข้าฉันมาได้ไหมเธอเพื่อนอะไรละเป็นเธอ Close friend ไม่ได้อยากแค่ชัดเจนไม่เอาแล้วนะ close friend เอ็นเอาไว้ตรงนี้ได้เลย Close friend เธอจะเจอกับโลกใหม่ I'm yours and you're mine เธอจะรักไม่รักนี่โอกาสสุดท้าย เพื่อนกันมันก็ดีอยู่แต่มันจะ better better ถ้าลองให้ฉันได้กลายเป็น close fan
อ่าแล้วนี่คือ PRISMA ค่ะ
เย้
Close friend come a little closer เข้ากันมาได้ไหมเธอเพื่อนอะไรหรือเป็นเธอ